หยุด หยุดสักทีสิวะ
เฮ้ มันน่าตลกดีนะ เฮ้ เฮ้ เออ แป๊บหนึ่งนะ เด็กอย่างเธอต้องไปถูกเผาในนรกซะ อย่า นี่ โอ้ นี่ โอ้ เอา ฟักแย่ไป
ฮ่าฮ่า ฉันหลบได้
โอเค
นี่ โดนสะบัด
ไม่ใช่เธอคนเดียวนะที่หลบได้ นี่ตบหน้าแม่งเลย เฮ้อ นายต้องไปถูกเผาในนรกสมใจ เฮ้อ ฉันพร้อมที่จะฆ่าเธอเสมอ นี่แหละ เอ้ย เด็กอย่างเธอนี่มันเด็กเปรตจริงๆ นี่ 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 เฮ้ย ฉันต้องเล่นอยู่ใน AU นี้อีกนานแค่ไหนเนี่ย เอ๊ะ อย่าคิดว่าฉันไม่เห็นนายนะ เออ ฉันเริ่มเบื่อกับนายแล้วนะ เอ้ย เออ ฉันเลิก ฉันจะไม่เล่นกับที่นี่อีกนานแล้วนะ
เฮ้ย อย่า อย่า
ยังจะมือมาอีก โอ้ ฉันเริ่มเหนื่อยแล้วนะ แต่ฉันจะสู้ต่อไปเพื่อน้องชายของฉัน วาลุยยังไงล่ะ นี่แหละ นี่ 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 ฮ่าฮ่า เออ อะไรอยู่ด้านบนนั้นเนาะ เฮ้ย ตายซะ เออ ฉันรู้สึกเหนื่อยของจริงแล้วฮะ แต่ไม่เป็นไร
กูจะเตะขามึง เตะ
นี่แหละ อ๋อ เออ ฉันว่าฉันต้องไปแล้วนะ
เออ เออ